เสิร์ฟศิลป์ เปิดโลกศิลปะในทุกจังหวะชีวิต ขยายเวลาลงทะเบียนถึง 24 กันยายนนี้ เพราะศิลปะไม่ได้ถูกจำกัดแค่ในหอศิลป์ แต่ซ่อนอยู่ในทุกลมหายใจของชีวิต ปตท. ชวนคุณมาสัมผัสพลังแห่งแรงบันดาลใจในงานเสิร์ฟศิลป์ งานที่รวมเวทีทอล์ค เวิร์กช็อป และอาร์ตแกลเลอรี่ไว้ครบในที่เดียว พร้อมเปิดโอกาสให้ทุกคนมีส่วนร่วมมากขึ้น ด้วยการขยายเวลารับลงทะเบียนถึงวันที่ 24 กันยายน 2568 เสิร์ฟศิลป์ไม่ได้เป็นเพียงงานจัดแสดงศิลปะ แต่คือพื้นที่ที่หัวใจและความคิดสร้างสรรค์มาบรรจบกันอย่างลงตัว
ภายในงานเต็มไปด้วยกิจกรรมที่จะปลุกแรงบันดาลใจ และเติมเต็มสมดุลชีวิต ได้แก่ เวทีทอล์กสุดพิเศษ พบกับ 8 speakers ที่พร้อมถ่ายทอดมุมมองและแรงบันดาลใจ ได้แก่ หมอตังมักพร หมอเอิญพิยดา นักรบมูลมานัท เบนซ์เดอะไกจินทริป นีนิวเพชรด่านแก้ว และศิลปินอิสระจากศิลปกรรม ปตท.
อาร์ตแกลเลอรี่ ชื่นชมผลงานจากศิลปินผู้คว้ารางวัล PTT Art Awards และเก็บภาพความประทับใจในมุมสุดเก๋ กับกิจกรรม Artist is Me
เวิร์กช็อปวาดภาพในตลับความทรงจำ สร้างผลงานศิลปะขนาดเล็กในตลับเหล็ก 6 เซนติเมตร ด้วยสีน้ำมัน ถ่ายทอดเรื่องราวเฉพาะตัวของคุณกลับไปเป็นที่ระลึก
สถานที่และวันจัดงาน เฮาส์สามย่าน วันที่ 4 ตุลาคม 2025 เวลา 12 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา
ลงทะเบียนเข้าร่วมฟรีที่ google.com/forms ตามลิงก์ที่แนบมานี้ หรือคลิกที่นี่ เปิดรับตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 24 กันยายน 2568 และจะประกาศผลผู้เข้าร่วมกิจกรรมในวันที่ 26 กันยายน 2568 ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Facebook We Love PTT
เพราะเสิร์ฟศิลป์ไม่ได้เป็นแค่กิจกรรม แต่คือการเดินทางที่เชื่อมโยงหัวใจ ศิลปะ และแรงบันดาลใจให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง แล้วพบกัน สืบจากข่าว รายงาน